พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างจะชวนทุกๆคนไปเก็บไข่เป็ดเพื่อเอามาทำไข่เค็มกันนะคะ น้องเป็ดที่บ้านพรผู้สร้างเลี้ยงแบบระบบกึ่งปล่อยกึ่งปิด ทำให้น้องเป็ดอารมณ์ดีและให้ไข่ออกมาเยอะมากๆ แถมไข่ก็ยังมีคุณภาพ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เก็บไข่มาได้แล้วเราก็จะเอาเข้าบ้านไปเก็บไว้นะคะ ช่วงนี้เรามีไข่เป็ดเยอะมากๆเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจึงจะชวนทุกๆคนมาทำไข่เค็มกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่เราเอาไข่กลับไปที่บ้านแล้ว เราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยง ให้จนเปลือกไข่มีผิวขาวสวยแบบนี้เลยค่ะ หลังจากใช้เวลาทำความสะอาดไปกันสักพัก เราก็จะนำไข่มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำผ่านอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่เราจะไปผสมน้ำกับเกลือ เพื่อที่จะแช่ไข่นะคะ นำเกลือใส่ไปในน้ำ จากนั้นก็เอาไปขึ้นไฟแล้วละลายเกลือให้หมดค่ะ หลังจากที่เกลือละลายหมดดีแล้ว เราก็จะนำไข่มาใส่วางไว้ในโหล จัดเรียงให้สวยงาม จากนั้นก็ตักน้ำเกลือที่เย็นแล้วใส่ลงไปในโหลค่ะ โดยการใส่เราจะทำการกรองด้วยนะคะ เพื่อกรองเอาส่วนที่ยังไม่ละลายออกค่ะ ใส่น้ำเกลือเข้าไปจนเต็มโหล จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งเอาไว้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 วัน ก็สามารถเปิดออกมาใช้งานได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราเอาไข่ออกมาแล้ว เราก็จะนำไปต้มในน้ำร้อน ตามเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ อยากได้สุกขนาดไหนก็สามารถตั้งเวลาได้เลยนะคะ หลังจากต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำขึ้นมาพักไว้ให้เย็นค่ะ นอกจากจะทำไข่เค็มแล้ว วันนี้เราจะพาทุกๆคนมาทำไข่เค็มลุยสวน เพื่อเป็นเมนูทานกันในเย็นนี้นะคะ ว่าแล้วก็ไปเก็บมะม่วงภายในสวนเพื่อเอามาเป็นส่วนประกอบของลุยสวนวันนี้ดีกว่าค่ะ มะม่วงต้นนี้ออกลูกเยอะมากๆเลยนะคะ แค่ต้นเดียวก็เกินพอแล้วค่ะ นอกจากมะม่วงแล้วเราก็จะไปเก็บโหระพาด้วยนะคะ โหระพาภายในแปลงของบ้านพรผู้สร้างตอนนี้ก็งามมากๆเลยล่ะค่ะ เก็บมาเท่าที่จะใช้ได้เลยนะคะ เก็บโหระพาเสร็จแล้วเราจะไปเก็บใบสาระแหน่กันต่อนะคะ เลือกสาระแหน่ที่มีใบสวยๆ ตัดมาเท่าที่ต้องการเช่นกันค่ะ ใบสาระแหน่มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วชอบมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากตัดสาระแหน่จนได้เท่าที่พอใจแล้ว เราก็จะไปตัดตะไคร้กันต่อ ซึ่งตะไคร้เราจะใช้ไม่เยอะมากค่ะแค่เพิ่มกลิ่นและเพิ่มรสชาติให้กับลุยสวนเท่านั้นเอง ก่อนจะใส่ตะกร้าตัดใบออกก่อนนะคะ จะได้ไม่รกรุงรังค่ะ ได้ผักมาแล้วเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดกันต่อเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นผักอินทรีย์ไร้สาร แต่ก็มีเศษดินเศษทรายเกาะติดอยู่ ดังนั้นก่อนจะทานก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะ อันดับแรกเราก็จะล้างใบสะระแหน่ให้สะอาดเรียบร้อยดีก่อน จากนั้นก็นำโหระพามาล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างโหระพาเสร็จแล้วเราก็จะนำตะไคร้มาล้างต่อเลยนะคะ หลังจากที่ล้างผักทั้ง3จนเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะล้างด้วยน้ำผ่าน ก่อนที่จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ระหว่างรอเราจะนำใบโหระพามาเด็ดเป็นใบๆก่อนที่เราจะนำไปหั่นค่ะ ใช้มีดคมๆ หั่นใบโหระพาออกเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะคะ หั่นใบโหระพาเสร็จแล้วเราก็จะนำสาระแหน่มาหั่นต่อเลยนะคะ เด็ดใบสาระแหน่ออกเป็นใบๆเช่นกัน จากนั้นก็นำมาเรียงแล้วเอามาหั่นเลยค่ะ หั่นแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้ใส่ในภาชนะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำใบมะกรูดมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ซอยมะกรูดเสร็จแล้วก็มาซอยตะไคร้ที่เก็บมาต่อเลยนะคะ มาซอยให้เป็นแผ่นบางๆ และเอาไว้ในภาชนะเช่นกันค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นหัวหอมนะคะ ซอยให้เป็นแผ่นบางๆเช่นกันค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะนำมะม่วงมาปอกเปลือกแล้วล้างทำความสะอาด ก่อนที่เราจะทำการขูดให้เป็นเส้นๆนะคะ ล้างทำความสะอาดมะม่วงจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็มาเริ่มขูดกันเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องที่เราจะใส่ลงไปในไข่เค็มลุยสวนนะคะ ถึงเวลาทานเราก็จะนำไข่เค็มมาผ่า แล้วใช้ช้อนควักออกมาจากเปลือก เมื่อได้ไข่เค็มออกมาแล้วเราก็จะใช้มีดคมๆหั่นออกเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำไปวางลงในจานเพื่อเตรียมเสิร์ฟนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำลุยสวนกันดีกว่าค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะนาว คนผสมให้เข้ากัน คนจนเรียบร้อยดีแล้วก็นำพริกเผาใส่ลงไปเลยนะคะ ครบเรียบร้อยดีแล้วก็คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ปรุงน้ำเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะนำผักต่างๆมาใส่กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ตะไคร้ หัวหอม ใบสะระแหน่ ใบโหระพา และใบมะกรูด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ น้ำลุยสวนเสร็จแล้ว เวลาจะทานเราก็แค่ตักส่วนนี้ไปวางไว้ บนไข่เค็มที่จัดเรียงไว้ในจาน แค่นี้เราก็จะได้ไข่เค็มลุยสวนเอาไว้ทานกันแล้วค่ะ สามารถท็อปปิ้งข้างบนด้วยถั่วลิสงคั่วและพริกทอด เพื่อเพิ่ม texture หรือรสสัมผัสให้กับอาหารของเรา และตกแต่งด้านบนด้วยยอดของโหระพาสวยๆแบบนี้ก็น่าทานมากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูแสนอร่อย อย่างไข่เค็มลุยสวนของเราวันนี้ เมื่อถึงเวลาทานก็เอาไปวางไว้ในสำรับ และนอกจากไข่เค็มลุยสวน ภายในสำรับก็ยังมีแกงป่าปลานิล แกงกะทิน้ำเต้า น้ำพริก ผัก แล้วยังมีน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ กับขนมปังย่างเนยและคลุกน้ำตาลหอมๆ เอาไว้ทานกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูในสำรับของเราวันนี้ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ